สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สาวใหญ่เบื่อสามีขี้งก วางแผนแรมปี ยอมควักเงินแสน ซื้อรถหนีเที่ยวคนเดียว สบายใจกว่าเยอะ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศได้รายงานว่า มีหญิงคนหนึ่งตัดสินใจทุ่มเงินหลักแสน ซื้อรถเพื่อออกเดินทางเพียงคนเดียว เพราะเบื่อพฤติกรรมเห็นแก่ตัวของสามี รายงานระบุนะครับว่านางซูวัย 56 ปี เธอเบื่อพฤติกรรมเห็นแก่ตัวของสามีมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่ที่ทั้งคู่เริ่มใช้ชีวิตคู่กันใหม่ๆ ตั้งแต่แต่งงานจนถึงปัจจุบัน เธอต้องรับผิดชอบงานบ้านแต่เพียงผู้เดียวมาโดยตลอด เธอเผยว่าตนกับสามีเหมือนใช้ชีวิตอยู่กันคนละโลก แต่เรื่องที่ทำให้ตนทนไม่ได้เลยก็คือ ความเห็นแก่ตัวของสามี สามีมักมีพฤติกรรมชอบออกค่าใช้จ่าย เฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับสามีเท่านั้น สามีไม่เคยออกค่าใช้จ่ายอะไรให้ตนเลย อย่างเวลาที่ตนต้องจ่ายค่าทางด่วน โดยใช้บัตรของสามี สามีก็จะมาทวงเงินคืนจากตนทุกครั้ง แม้ว่าจะเป็นเงินเพียงไม่กี่บาทก็ตาม หลังจากต้องอดทนมาเป็นเวลานาน สุดท้ายนางซูตัดสินใจใช้เวลากว่า1 ปี เพื่อหาข้อมูล รวมถึงฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเอาตัวรอด การเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทาง ซึ่งลูกสาวของนางซูก็พร้อมสนับสนุนในความคิดของคุณแม่ นางซูใช้เงินกว่า 100,000 บาท ซื้อรถเพื่อเดินทาง และหลังจากนั้นนะครับ เธอก็เริ่มออกเดินทาง โดยตลอดระยะเวลากว่า 2 เดือน เธอขับรถไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ถึง 13 แห่ง โดยระหว่างการเดินทาง นางซูมักจะอัดคลิปวิดีโอ และโพสต์ลงในโซเชียล ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก และชาวเน็ตส่วนใหญ่นับถือในความกล้าหาญของเธอ นางซูได้กล่าวกับชาวเน็ตว่า การก้าวออกจากบ้านและการเดินทางบนท้องถนน เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ฉันหวังว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว จะดูแลความรู้สึกของตัวเอง ทำตามหัวใจและทำสิ่งที่ชอบได้ แทนที่จะรู้สึกเศร้า หดหู่ และไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบัน ทั้งนี้นะครับ นางซูก็ได้เผยอีกว่า จะกลับไปหาสามีอีกครั้ง ก็ต่อเมื่อความรู้สึกขุ่นเคืองที่มีอยู่ในใจทั้งหมดจะหายไป ซึ่งเธอได้เผยว่า ไม่ใช่ในเร็ววันนี้แน่นอน สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sg.everydayonsale หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ